สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเมฆวันนี้เราจะพูดถึงมุมมองของชาโดว์ที่มีต่อสาวๆในเรื่อง ถ้าทุกคนได้อ่านนิยายหรือดูเมะเราก็จะเห็นว่าเมื่อชาโดว์ได้เจอตัวละครบางคนชาโดว์มักจะบรรยายมุมมองของเขาที่มีต่อตัวละครนั้นๆ ให้คนดูและคนอ่านอย่างเราได้ฟังว่าเขาคิดยังไงกับตัวละครนั้นบ้าง และมาดูกันซิว่าชาโดว์คิดยังไงกับสาวๆแต่ละคนบ้าง ถ้าพบกันแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลย เริ่มด้วย7เงาก่อนละกัน อันฟาเป็นสมาชิกคนแรกของ shadowgarden ชาโดพบอันฟาครั้งแรกตอนที่เขาไปบุกลังโจรแล้วเจอก้อนเนื้อสีดำ ตอนแรกเขาคิดว่าจะใช้เขาสัมผัสได้ว่าในก้อนเนื้อนี้นั้นมีพลังเวทไหลเวียนอยู่เยอะ เขาเลยคิดว่าจะใช้อันฟาในตอนนั้นน่ะที่เป็นก้อนเนื้อเป็นหนูทดลองในการพัฒนาพลังเวทของตัวเอง และบังเอิญทำให้อันฟากลับมาเป็นคนได้ ทีแรกชาโดก็ปล่อยให้อันฟากลับบ้าน แต่อันฟาบอกว่าอยากอยู่กับชาโดเพื่อรับใช้เขา ชาโดก็เลยแต่งเรื่องขึ้นมา เพื่อให้อันฟามีจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตต่อไป แต่ต้องย้ำอีกทีนึงว่าชาโดเห็นอันฟาครั้งแรกตอนนั้นน่ะจะใช้นางเป็นหนูทดลอง ใช้เป็นหนูทดลองพลังเวท แต่ถ้าอันฟาตายก็แล้วไป แต่บังเอิญว่าทำให้กลายเป็นคนเลยหาเรื่องให้นางใช้มีเป้าหมายในชีวิตต่อไปเลย พอตอนที่แรกผมอ่านครั้งแรกนะก็ตั้งหงิดตังหงิดใจนะ แต่พอมาอ่านดีๆ เฮ้ยชาโดมันไม่สนเลยว่าคนที่ไอ้ก้อนเนื้อนั่นน่ะมันเป็นอะไรมันจะตายหรืออยู่ก็เรื่องของมันน่ะคิดดูดีนะคุณลองอ่านแล้วคิดตามดูดีๆนะชาโดมันไม่ได้แคร์นะว่าจะตายหรือเปล่าอ่ะมันแค่อยากทดลองพลังเวทมันเฉยๆอ่ะในช่วงเหตุการณ์อเล็กเซียถูกลักพาตัวแล้วชาโดได้กลับมาเจอกับอันฟาอีกครั้งนะก็พูดก็คิดมันก็คิดน่าจะประมาณว่าก็อันฟาก็ยังเป็นคนที่สวยเหมือนเดิม ถ้าใครเห็นใครก็ต้องมองแน่นอนอยู่แล้ว แต่ชาโดมันก็ไม่ได้คิดเกินเลยไปกว่านั้น มันคิดว่าเป็นเหมือนเพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนร่วมอุดมการณ์เพื่อนแสดงละครกับมันนี่แหละ ถึงจะมองดูชาโดเหมือนพวกกินผักนะแต่ไม่เลยชาโดมันไม่ใช่พวกกินผัก แค่อุดมการณ์กับความเบียวของมันมากจนเกินกว่าที่มันจะคิดเรื่องพวกนั้นแล้วพวกคุณเข้าใจใช่ไหมคืออุดมการณ์มันวางอุดมการณ์มันไว้สูงมากแล้ว มันเลยไม่อยากให้อะไรมาขัดอุดมการณ์ของมันอะแต่ถ้าเทียบกับเจ็ดเงาคนอื่นนะชาโดก็จะสนิทกับอันฟามากกว่าใครเลย เพราะว่าน่าจะเป็นคนที่น่าจะเรียกว่าโตมาพร้อมกันก็ยังได้เลย เมื่อชาโดอยู่กับอันฟานี้ชาโดมันจะไม่ค่อยเก๊กขึ้นมากสักเท่าไหร่จะทำตัวเหมือนคนปกติบ้าง ไม่พูดแบบเสียงเข้มเสียงโรแล้วก็เก๊กหน้าเข้มใส่คนอื่นมากนัก และก็ไม่ได้ทำตัวที่มากสักเท่าไหร่ เหมือนอันฟาเป็นจุด safe zone จุดพักผ่อนการแสดงละครของชาโดประมาณนั้นแหละ ก็บอกไว้ก่อนว่านี่เป็นความคิดส่วนตัวของผมเฉยๆนะ ถ้าพวกคุณคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกผมมาได้นะว่าคิดแบบผมไหมหรือว่าคิดแตกต่างยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดู คนต่อมาเบต้าชาโดมันรู้นะว่าเบต้าชอบและคลั่งไคล้มันขนาดไหน แต่มันก็ทำเป็นไม่สนใจไป แล้วก็ทำตัวเข้มพูดประโยคเท่ๆของมันต่อไป ทำให้บ่ายเบี่ยงประเด็นนั้นไปแต่ก็รู้แหละว่าเขาชอบอ่ะแต่ทำบ่ายเบี่ยงไปเพราะอุดมการณ์ค้ำคอเหมือนที่พูดไปของอัลฟานั่นแหละแต่ก็ไม่อยากปฏิเสธแบบตัดขาดไปเลยเพราะยังไงก็เป็นคนในองค์กรเดียวกันยังไงก็ต้องได้เจอกันอยู่แล้วเอาคำพูดเท่ๆนั้นกลบปฏิกิริยานั้นไปแทนตอนช่วงที่เบต้าเข้าองค์กรใหม่ๆนะนางยังแบบไม่คุ้นชินกับการฆ่าคนกับการทำภารกิจเท่าไหร่เมื่อจัดการศัตรูไปแล้วนางก็ยังมีฝันร้ายหรือจิตตกหรือมีบาดแผลในใจในนางอยู่ชาโดเห็นก็มันก็พอดูอาการออกแหละเพราะมันไม่ได้โง่ชาโดอ่ะมันไม่ได้โง่มันเลยแบบเข้าไปปลอบใจเบต้าแล้วก็เล่านิทานให้นางฟังจนนางแบบอาการดีขึ้นจนหลายปีต่อมาก็เจอนางอีกครั้งคราวนี้และนางก็กลายเป็นคนเขียนนิยายชื่อดังโดยที่เอานิทานที่ชาโดเล่าให้เธอฟังอ่ะไปเขียนนิยายโดยที่ไม่ดัดแปลงอะไรสักอย่างเลยคือแบบลอกมาทั้งดุ้นจนชาโดมันหัวเสียนิดหน่อยอ่ะคือแบบเบต้าเอาไปทั้งดุ้นเลยไม่ดัดแปลงอะไรเลยอ่ะมันก็หัวเสียอยู่นิดนึงอ่ะจนมีประโยคนึงที่หลุดออกจนชาโดมันคิดให้ผู้อ่านอย่างเราได้ฟังก็คือเบต้าคุงฉันผิดหวังในตัวเธอมากลองไปอ่านในนิยายได้มันจะมีคำคำนี้อยู่เล่มที่2หน้าที่3ลองไปอ่านดูนะครับมันจะมีคำคำนี้ชาโดมันพูดไว้อยู่เบต้าคุงฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆเลยคำคำนี้ฮามากบอกเลยแล้วที่ยิ่งกว่านั้นก็คือชาโดมันบอกว่าถ้าจะลอกไปก็ให้เครดิตกันนิดนึงแต่ <laughs> ไม่มีแต่ชาโดมันก็อภัยให้เมื่อเบต้าเอาภารกิจในเงาของมันมาให้มันเลยแบบไม่เป็นไรงั้นก็ใช้ต่อไปได้กันได้ภารกิจเปิดตัวที่2แล้วเลยแบบยอมไปคนต่อมาแกรมมาถ้าพูดถึงเรื่องรูปร่างหน้าตานี้ชาโดมันจะบรรยายสาวๆแต่ละคนเหมือนกันเลยว่าแกรมมานี่ถ้ามองดูยังไงก็เป็นคนสวยที่ใครๆก็ต้องมองประมาณนั้นในช่วงที่แกรมมาฝึกฝนกับชาโดนะชาโดก็พยายามจะให้แกรมมาฝึกเหมือนทุกคนตามมาตรฐานเลยแต่แกรมมาฝึกไม่ได้เหมือนคนอื่นเพราะนางไม่มีพรสวรรค์ด้านนี้เลยจนถูกตั้งฉายาว่าแกรมมาผู้อ่อนกว่าใครเพราะนางอ่อนที่สุดในบรรดาเจ็ดเงาแต่ไม่ใช่ว่านางกากแต่แค่นางไม่เก่งด้านการต่อสู้ชาโดเลยฝึกวิธีสุดท้ายที่จะฝึกให้แล้วก็คือการที่ให้นางอัดพลังเวทใส่ดาบเยอะๆไปเลยแต่เป็นวิธีนี้เป็นวิธีที่ชาโดไม่อยากสอนให้ใครใช้เพราะว่ามันทื่อเกินไปแต่การใช้วิธีนี้ทำให้แกมากลบจุดอ่อนที่นางแบบไม่เก่งด้านวิชาดาบสักเท่าไหร่ทำให้นางแบบเก่งขึ้นแต่ถ้าเทียบฝีมือแล้วยังไงนางก็ยังเก่งกว่าคนปกติทั่วไปแบบเยอะชาโดเลยลองว่างั้นเปลี่ยนจากให้นางฝึกวิชาเป็นหลักก็ลองพูดเรื่องอื่นๆให้นางฟังดูซิว่าเผื่อนางจะมีพรสวรรค์ด้านอื่นแฝงไว้อยู่ในตัวแล้วก็เป็นจริงๆอย่างนั้นด้วยเมื่อชาโดสอนพูดเรื่องเกี่ยวกับอาหารที่เขาเคยกินในโลกก่อนน่ะแต่มันพูดเป็นในว่าแบบนี่คือความรู้ที่ฉันมีนะฉันอยากให้มอบให้เธออย่างเช่นช็อกโกแลตที่ชาโดบอกเล่าให้แกมมาฟังเป็นของหวานที่มีสีเข้มและขมตัดหวานเนี้ยแกมมาก็ผลิตออกมากลายเป็นช็อกโกแลตที่เขากินในปัจจุบันกันเนี่ยคือแบบฉลาดมากฉลาดจนชาโดอิจฉาในความฉลาดของแกมมาเลยชาโดก็ยังทึ่งในความสามารถของนางทั้งงานประติมากรรม หรือเทศสถานหรืออะไรที่เกี่ยวกับไอการค้าขายอะไรแบบที่ใช้สมองเยอะๆอ่ะอุ้ยจนถูกเรียกว่ามันสมองแห่ง shadowgarden คนต่อมานี่เดลต้าเดลต้านี่หนักเลยชาโดเปรียบเหมือนหมาที่เขาเคยเลี้ยงในชาติก่อนและเดลต้านี้เป็นคนที่ชาโดแบบพยายามสอนเรื่องวิชาดาบให้แล้วแต่นางไม่รับคือนางไม่สามารถคิดอะไรยากๆได้อาจจะเป็นเพราะเผ่าสัตว์ประหลาดของนางด้วยแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นนางก็ยังมี sense ในการต่อสู้ที่เก่งมากที่ชาโดเอ่ยเลยว่า sense ที่อยู่กับ sense ในการต่อสู้ของเดลต้านี้เป็นอะไรที่น่าอิจฉามากชาโดอยากมี sense แบบเดลต้ามากแต่คงไม่ได้เพราะมันเป็นอาจจะเป็นเพราะสายเลือดของพวกเผ่าพันธุ์ของเดลต้าด้วยแล้วทั้งตอนที่ชาโดปลอมเป็นจอห์นสมิธนะเดลต้าเป็นคนเดียวที่สามารถรู้ตัวตนของชาโดได้ตั้งแต่ยังไม่ได้สู้กันเลยด้วยซ้ำขนาดของอัลฟานี่ต้องสู้ก่อนสักพักถึงจะรู้ว่านั่นคือชาโดนะแต่เดลต้านี่คือแบบเห็นหน้าปุ๊บรู้เลยว่าเป็นชาโดเพราะกลิ่นเพราะจมูกของเดลต้านี่ดีดีเกินไปด้วยคือกบกลิ่นยังไงก็รอดไม่รอดพ้นสายตาของเดลต้าเดลต้าหน่วยทะลวงฟันหรือยุทโธปกรณ์จู่โจมพิเศษเดลต้าพูดง่ายๆคือยายโง่สายต่อสู้ขั้นสุดนั่นเองประโยคนี้ไปอ่านดูได้ในนิยายเล่ม1หน้าที่100คนต่อมาเอฟไซรอนเอฟไซรอนนี่จะพิเศษกว่าชาวบ้านหน่อยเพราะชาโดบรรยายว่าเธอเป็นสาวที่โดดเด่นในเครื่องหน้าชัดและโครงหน้าที่เด่นเธอเป็นคนที่ควบคุมพลังเวทได้เก่งและละเอียดอ่อนที่สุดในบรรดาเจ็ดเงาแม้จะเป็นดูคนแข็งกระด้างแถมยังดูหยิ่งยโสไปหน่อยแต่เธอกลับปฏิบัติต่อชาโดดีกว่าคนอื่นๆชาโดบรรยายประมาณว่าเนี่ยนะเอฟไซรอนนี้โดดเด่นที่โครงหน้าที่สวยโครงหน้าที่โดดเด่นแต่ไม่ได้พูดถึงร่างกายนะเพราะร่างกายมันก็มีแบบเว้นวรรคไว้แต่ความลับของนางก็คือจะมีเว้นวรรคไว้เพราะรู้ว่าเอฟไซรอนเป็นยังไงคือเลยบรรยายแต่โครงหน้าอย่างเดียวและตั้งแต่ที่ชาโดมอบสลามให้กับนางนางก็ไปฝึกไว้จนชาโดคิดว่านางนี่เก่งดีเนาะใช้สลามได้เก่งกว่าคนอื่นๆเลยทั้งควบคุมพลังเวททำให้กระเพื่อมเหมือนกับกล้ามเนื้อปกติเลยจนได้ตั้งฉายาว่าเอฟไซรอนผู้แม่นยำคือแบบควบคุมเวทดีจนชาโดชื่นชมว่าเก่งนะเนี่ยควบคุมพลังเวทได้ละเอียดอ่อนมากเลยละเอียดอ่อนกว่าใครๆเลยดูสิขนาดบอดี้สลามเนี่ยแบบที่ใช้อยู่อะทำเหมือนกล้ามเนื้อจริงๆเลยอะแล้วเมื่อชาโดมาเจอเอฟไซรอนอีกทีตอนนั้นแช่น้ำอยู่ที่ออนเซ็นของอาณาจักรโอริน่าชาโดก็ยังพูดแต่ว่าอู้เก่งแล้วเนี่ยสามารถพัฒนาสลามให้เข้ากับรูปลักษณ์แบบเนียบเนียนได้จนชาโดไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตรงไหนคือสลามมันเริ่มจากตรงไหนและไปสิ้นสุดตรงไหนคือแยกไม่ออกแล้วว่าตรงไหนคือสลามที่นางเสริมเข้ามาคือแบบนางแบบใช้แบบพลังเวทขั้นสูงเพื่อกลบร่องรอยของสลามจนแบบมันแนบเนียนไปกับผิวขนาดชาโดยังดูไม่ออกว่ามันเริ่มตรงไหนและจบตรงไหนเลยอ่ะงั้นชาโดก็ยังชื่นชมนางว่าที่แบบสามารถเล่นเพลง Moonlight Sonata ที่เขาชอบอ่ะให้เพราะได้แบบชาโดชอบมากเลยนะคือชอบเพลง Moonlight Sonata มากเป็นเพลงประจำตัวของเขา และใครที่ชอบเหมือนเขาเขาก็จะชอบคนนั้นด้วย จะพูดมาว่า รสนิยมดีนี่อารมณ์ประมาณนั้นแหละพวกนายรสนิยมดีนี่ที่ฟังมูนไลท์โซนาต้าเหมือนกับฉันนะอารมณ์ประมาณนั้นเลย ต่อไปซีต้าซีต้านี้ข้อมูลก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะนางยังไม่มีบทแต่นางจะมีบทเล่มที่ 5 แต่ด้วยความที่เรารอไม่ไหวก็จะพูดเท่าที่หาข้อมูลมาได้แล้วกันซีต้าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบชาโดว์ว่าง่ายๆคือทุกคนใน shadowgarden นะชอบชาโดว์หมดแหละคนที่รู้จักชาโดว์แล้วก็ชอบชาโดว์หมดแหละแต่ซีต้านี้ชาโดว์มันมาบรรยายประมาณว่าซีต้าเนี่ยเป็นคนที่เก่งทุกอย่างเหมือนกับอัลฟาแต่จะไม่สุดเท่าอัลฟาคือแบบเก่งอย่างละนิดอย่างละหน่อยประมาณนั้นน่ะและซีต้านี้ก็มักจะเข้ามาคลอเคลียร์ชาโดว์เหมือนกับเดลต้าแต่จะไม่ลวนลามชาโดว์เยอะเหมือนเดลต้าคือจะเป็นมาคลอเคลียร์แบบเหมือนแมวมาคลอเคลียร์คนนั่นแหละและนางก็ชอบทิ้งกลิ่นไว้ในตัวของชาโดว์เหมือนกันนางก็รักชาโดว์มากจนแบบอยากให้ชาโดว์กลายเป็นอมตะเลยแหละแบบสามารถขัดคำสั่งของอัลฟาได้คือยอมทำทุกอย่างให้ชาโดว์จริงๆแบบถ้าเจ้านายฉันอยู่ตลอดไปฉันก็ดีใจมากแล้วประมาณนั้นน่ะคนต่อมาอีต้าอีต้านี้ แทบบทโคตรน้อยค่าตัวโคตรแพงเลยแบบยังไม่มีบทเลยคือแบบมาแค่แบบถ้าในนิยายนะมาไม่เยอะเลยนะมีแค่คนในองค์กรกล่าวถึงแค่นั้น ในอนิเมะนี่ใจดีหน่อยยังอุตส่าห์มีบทให้อีต้าแบบออกมาแบบชมให้พวกเราเห็นว่า นางมีบทอยู่นิดนึงนะอย่าว่ามีบทนิดนึงเลยมาเป็นแบบคนประกอบฉากเฉยๆอย่างในนิยายนี้จะเห็นนางเยอะหน่อยแบบนางมาประกอบฉากเยอะหน่อยแต่ก็พอจะมีสิ่งที่ชาโดบรรยายอยู่ได้ว่านางนี่เป็นเหมือนแกมมาแบบเป็นเหมือนแกมมาเลยเหมือนแกมมาเป๊ะๆเลยแต่นางเก่งเรื่องวิชาดาบกว่าความฉลาดนี่พอๆกันเลยแต่อีต้านี่จะเก่งด้านวิทยาศาสตร์มากกว่าวิทยาศาสตร์แล้วก็พวกสถาปัตยกรรมประมาณนั้นน่ะนางจะเก่งด้านประติมากรรมแล้วก็วิทยาศาสตร์ประมาณนั้นน่ะให้พูดเรื่องความแข็งแกร่งนี่ก็น่าจะเก่งกว่าแกมมาคือน่าจะถ้า1 ถึง 7นี่ก็นางก็น่าจะอยู่อันดับที่ 6 ประมาณนี้แหละถ้าอีต้านะคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปนี้ทั้งหมดนี้มันเป็นความคิดของผมบวกกับข้อมูลที่ผมหามาด้วยข้อมูลที่ผมอ่านมาที่ผมจำได้ส่วนใหญ่นี่เป็นข้อมูลที่ผมอ่านมาแล้วก็มาคิดวิเคราะห์นิดนึงแต่ถ้าทุกคนคิดยังไงก็ลองคอมเมนต์บอกผมดูได้ว่าทุกคนคิดเหมือนผมไหมอันนี้คือที่ผมวิเคราะห์มาก็ประมาณนี้แหละครับพวกส่วนสาวๆคนอื่นเดี๋ยวจะตามคลิปจะตามมาในอนาคตนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาชมคลิปนี้กันครับเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็บาย